ท่านรู้ได้ยังไง ตั้งแต่ศิษย์ของข้ามาบวชเรียนกับท่าน ตัวข้าเองนั้นก็อยากพบท่านมาก ข้ายังมีคำถามมากมายอีกด้วย ท่านจะช่วยตอบข้าได้ไหม
ได้สิ
ท่านสอนเรื่องอะไร หลักการท่านคืออะไร แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้ว ข้าไม่เชื่อในหลักการใดทั้งสิ้น
ท่านเน่ะ แน่ใจหรือว่าท่านไม่เชื่อในหลักการ ใดๆทั้งสิ้น